เรามาดูข้อนี้กันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าโจทย์คราวนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นโจทย์รูทซ้อนนั่นแหละ แต่ว่ารูทซ้อนตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะที่เป็นรูท20แล้วก็บวกกับรูท20แล้วก็บวกกับรูท20แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ กี่ครั้งครับน้อง infinity ครั้งอนันต์ครั้งเป็นล้านละล้านล้านครั้งก็ไม่จบสิ้นถูกไหมเหมือนเราก็ถ้าเราพูดเราก็ต้องพูดว่าอะไรรูท20บวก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 ไปเรื่อยๆ ส่วนคราวนี้เขาสั่งให้มันลบกับใคร ลบกับเจ้าสิ่งนี้ ตัวนี้ก็จะตรงข้ามกันนิดนึงครับคืออะไรครับ root 20ลบ root 20ก็คือ root 20ลบ root 20ลบ root 20ไปกี่ครั้งครับน้องอนันต์ครั้งหรือ infinity ครั้งเขาสั่งให้เอา2 root ซ้อนที่มีการบวกการลบอยู่ข้างในเนี่ยเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกันงั้นก็คงไม่มีอะไรหรอกครับน้องน้องก็จะต้องหาเจ้าแต่ละก้อนให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับว่าแต่ละก้อนมีค่าเป็นเท่าไหร่หาบทสรุปของมันให้ได้แล้วก็จับมันมาอะไรกัน มาลบกันอันดับแรกก่อนตัวนี้แล้วกันพี่จะมาหาตัวนี้ก่อนงั้นเดี๋ยวพี่ขอเขียนแยกตรงนี้ออกมาสมมตินะครับนะนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะหา ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่แยกนี้ออกมาแล้วนะครับเรามาลุยที่ตัวนี้ก่อน คือสิ่งที่เราต้องการตามหาคือรูท20บวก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 ไปเรื่อยๆถูกไหมครับน้องพี่เลยสมมุติมันให้เป็นค่าค่าหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือ รูท20บวกรูท20บวกรูท20ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ คราวนี้เราให้ตัวแทนค่าของมันเป็นค่า x ไปแล้ว เราก็ต้องแก้สมการถูกไหมเราจะทำยังไงดีสมการเนี่ยถ้าเราทำอะไรแล้วเราต้องทำทั้งสองข้างนะครับคราวนี้มันมีรูทตัวนี้อยู่จริงไหมครับน้อง รูทตัวเนี้ย ถ้าพี่จับไปยกกำลังสองเนี่ยรูทหายป่ะ แล้วแต่พี่ยกกำลังสองแล้วพี่ต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างพี่ก็เลยจับมันยกกำลังสอง ผิดไหม ไม่ผิดถูกไหมครับพี่ยกกำลังสองต้องสองข้าง พอยกสองสองข้างปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้รูทข้างนอกสุดนี่หายไหมหายนะครับมันก็จะหายงงปะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ค้างตรงนี้เอาไว้ก่อนดีกว่าแม่พี่ค้างตรงนี้เอาไว้พี่สมมติพี่ดึงมันออกมาก่อนอ่ะพี่ดึงมันออกมาให้เป็นอะไรนะ ให้เป็น x แล้วเดี๋ยวพี่จะยกกำลังสองทั้งสองข้างพี่เอามายกกำลังสองทั้งสองข้างที่บรรทัดตรงนี้ดีกว่า จะได้แยกกัน นะครับต้องได้แยกกันตัวนี้เป็นยกกำลังสองตัวนี้เท่ากับอะไร x กำลังสองโอเคนะคราวนี้รูทข้างนอกนี้ทำไมครับน้องหายก็จะเหลือเพียงแค่อะไร20บวกรูท20บวกแล้วก็รูท20บวกแล้วก็จุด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 ไข่ปลาใช่ไหมครับแทนการอนันต์ infinity ส่วนตัวนี้ก็ x กำลังสองคำถามถามต่อครับว่าน้องครับน้องเห็นสังเกตตัวนี้ไหม ไอ้นี่คืออะไรครับน้องรูท20บวกกันกี่ครั้ง อย่าตอบนะว่า2ครั้ง มันอนันต์ครั้งถูกไหมครับแต่เขาเขียนโชว์ตอนนี้เห็นแค่2อันแต่พี่เติมได้อีกไหม เติมอีกแสนครั้งยังได้เลยใช่ไหมครับคำถามนะน้องให้ตรงนี้เป็นอะไรนะ ไอตัวเนี้ย มันคืออันเดียวกันไหม กับอันเนี้ย
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น x ดังนั้นอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอะไรได้ครับ x นั่นเองก็เลยได้ออกมาเป็น 20 บวกด้วยอะไรครับ x เท่ากับ x กำลังสองคราวนี้เราก็ต้องมาแก้สมการครับเรามาแก้สมการกันก็ย้ายข้างให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น 0 ก็เป็นแบบนี้ลบ x แล้วลบด้วย 20 แยกตัวประกอบมานะครับแยกมาได้2เล็บใช่ป่ะพี่ขอแยกแบบนี้เลยนะครับพี่ขอแยกมาไว้ตรงนี้นะ x อะไรนะ x ลบ5กับอะไรครับ x บวก4ป่ะพี่เขียนเท่ากับ0อย่างนี้นะไม่ผิดนะเข้าใจไหมนะครับความหมายในการเพราะ x เลยมีค่าเป็นเท่าไหร่5กับอะไรครับลบ4คราวนี้เราเนี่ยได้คำตอบออกมากี่คำตอบ2คำตอบใช่ไหมครับคือ x เป็น5กับลบ4ซึ่ง x ก็คือสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่ใช่ไหมตรงนี้ คำถามเราจะต้องตอบ5หรือลบ4ครับ
ตอบห้า
เอาไม่ลบ4ไม่เอาอะ ลบ4เอาไม่ได้นะครับเพราะ
เป็นลบติด
square root ครับถอด root จะต้อง เป็นบวกหรือเป็น0ก็ได้ครับน้องก็คือต้องเป็นตั้งแต่0 up ห้ามเป็นลบอ่ะพูดง่ายๆเพราะเลขที่เราใช้ได้คืออะไรครับ เลข5เท่านั้นในกรณีเคสนี้นั่นเอง นะครับได้ออกมาแล้วนะครับโอเคนะ ต่อไปยังไม่จบครับยังมีอยู่อีกหนึ่งอันก็คืออะไรครับตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับเพิ่มกลับไปก็คือเจ้าก้อนนี้ใช่ไหม ก้อนนี้ใช่ไหมครับน้อง รูท20ลบรูท20ลบไปเรื่อยๆอนันต์ถูกไหมครับน้องปึ๊บพี่ก็แยกมันออกมาแล้วกันสิ่งที่พี่ตามหาคือเจ้าสิ่งนี้พี่เลยให้มันเป็นตัวแทนของค่าค่าหนึ่งก็ให้เป็นอะไรดีครับx ไม่ได้นะจริงๆแล้วตามหลักอะ x พี่เข้าใจก็ x ได้แหละแต่จริงๆแล้วพี่จะให้เป็น y เพราะอะไรเพราะในโจทย์นี้เราให้ตัวนี้เป็น x ไปแล้วเข้าใจป่ะนะครับในโจทย์เดียวกันถ้าเราใช้ตัวแปรไปแล้วตัวแปรอื่นห้ามใช้ตามเข้าใจไหมครับในลักษณะของข้อมูลคนละอันกันพี่ให้เลยเป็น y นะครับก็ทำคล้ายๆกันครับน้อง ตัวเนี้ยรู้ตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดสมมติพี่จับยกกำลังสองก็ต้องยกกำลังสองทั้งสองข้างถูกไหมครับพี่ยกกำลังสองตรงนี้ดีกว่าบรรทัดตรงนี้ นะครับแยกออกมา ปึ๊บจับยกกำลังสองทั้งสองข้าง y ก็ต้องโดนเลยด้วยครับ กำลังสองด้วยนะครับนะปรากฏว่า root ตัวนี้ก็จะทำไมครับน้อง หายใช่ป่ะน้องถ้า root จะโดนยกสอง root มันก็จะหาย square root จะหายก็จะเหลือเพียงแค่20ลบ square root 20ลบ square root และก็20ลบจุดไข่ปลาแทนความเป็นอนันต์ไปเรื่อยๆนะครับนะ โอเคคราวนี้ก็ต้องถามเหมือนเดิมครับหลักการก็เหมือนกันเลยไอ้กรอบตรงนี้เนี่ยในเนี้ยจะมี root 20ลบ root 20ลบไปกี่ครั้งครับอนันต์ครั้งหรือ infinity ครั้งคำถามก็ถามว่าแล้วไอ้นี่กับไอ้นี้เนี่ยเหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับก็คือมันอนันต์ครั้งนี้ก็อนันต์ครั้งนะครับจะเขียนลบ root 20อีกรอบนึงก็ยังได้เลยใช่ไหมครับไม่ผิดใช่ไหมนะครับ แต่เอาพี่เปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นอะไรได้ครับน้องในกรอบสีเหลืองตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น y ได้ครับก็ออกมาเป็น20ลบ y แล้วเท่ากับ y กำลังสอง ก็ย้ายข้างเข้าไปครับปึ๊บ y กำลังสองแล้วบวกด้วย y แล้วลบด้วย20แยกตัวประกอบออกมาพี่ขอแยกแบบนี้นะแยกมาอยู่ทางนี้แล้วกันนะครับความหมายเดียวกันก็ได้ออกมาเป็น y y อันนี้จะเป็นบวก5ไหมแล้วก็อะไรลบ4นะไกลๆๆนี่ต้องแยกเป็นนะครับแยกไม่เป็นไม่ได้นะ y ก็เลยมีค่าเป็นลบ5กับอะไรลบ5กับ4คราวนี้ลบ5กับ4แน่นอนครับ y เนี่ยคือค่าตัวนี้คือการถอดรูทถอดรูทห้ามเป็นลบใช่ไหมครับดังนั้นค่าที่ใช้ไม่ได้ก็คือต้องไม่เอาเลยครับลบ5ค่าที่เป็นลบใช้ไม่ได้นะครับ โอเคงั้นแสดงว่าอันนี้ก็ y ก็เลยมีค่าเป็น4นั่นเองนะครับก็ได้ออกมาละ y มีค่าเป็น4ก็แน่นอนครับกลับไปดูที่โจทย์คำถามนะครับนะก็มาดูกันเลยก็แทนได้เลยนะ ว่าไอ้เจ้าตัวนี้ก็คืออะไรครับอ่ะเขียนเท่ากับตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้มีค่าไปเลยนะ5ไหม5ใช่ไหม5แล้วลบกับใคร ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้4ป่ะโอเคว่ามันคือตัวนี้ไหม ตัวนี้คือ4อันนี้5อันนี้4ลบกัน ง่ายมากเลยนะครับปึ๊บก็เลยมีค่าเป็น1นั่นเองครับเรียบร้อย นี่คือคำตอบนะครับนะเพราะงั้นอันนี้ก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับนะ ทั้งหมดตรงนี้